รีวิว Versace ทั้ง สาม รุ่นนะครับ มีตัว Parfum Energy แล้วก็ Flame สำหรับคลิปนี้นะครับทำมาให้น้องๆที่มาพิมพ์ใต้ description บอกว่าเอออยากให้เราอะรีวิวตัวของ Versace ให้หน่อย คลิปนี้จัดให้ตามคำขอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวของ Versace Eros รุ่นธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็น Parfum ถ้าเป็นรุ่นก่อนที่ผ่านมาก็คือ อี ดี ที อี ดี พี ถามว่าเข้มไหมมันเข้มมากๆแล้ว แต่พอมาเจอตัวของ Parfum อะเข้มยิ่งกว่าแล้วติดทนมากๆ Parfum มันคือมันคือ pure parfum นะครับความติดทนเนี่ยให้เกิน สิบห้า ชั่วโมงเลยสำหรับกลิ่นของต้นฉบับนะคือหอมมากๆ เปิดมาด้วยกลิ่นมิ้นท์ตามมาด้วยถั่วทองก้ากับวานิลาคือที่สุดนะครับใครชอบน้ำหอมที่กลิ่นเซ็กซี่ยั่วยวนแล้วสามารถฉีดได้ใน everyday นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ถัดมาที่ตัวของ Versace Eros Flame นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่เอ็มเพิ่งทำคลิปล่าสุดไปนะก็คือเป็นน้ำหอมที่มีคนทักเราเยอะที่สุดในช่วงที่ผ่านมานะ Versace Eros Flame ตัวนี้ขวดที่ สอง แล้วชอบมากที่สุดในบรรดา สาม ขวดที่วางอยู่ตรงนี้แมนดารินวานิลา pepper เลมอน tonka คือตัวนี้มันจะเปิดมาด้วยความสดชื่นของแมนดารินแล้วก็มีความเผ็ดซาบซ่านของตัว pepper เกลือสีชมพู เป็นกลิ่นสไตล์แบบ citrus วานิลาซึ่งจะเน้นไปทางโทนสดชื่นนะครับ จะไม่ได้เซ็กซี่เท่ากับตัวของสีฟ้า แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นคนชอบโน้ตของแมนดาริน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยชอบน้ำหอมที่มันมีความสดชื่นเป็นพิเศษ ในเรื่องความติดทนของตัว Versace Eros Flame นะครับ เรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ต่างกันนะ เพราะว่าไม่รู้นะอาจจะเป็นที่บุคคล เราให้อยู่ที่ประมาณแบบ สิบห้า ชั่วโมงเลยเพราะขนาดเราจะซักผ้าแล้วมาดมเสื้อผ้าดูกลิ่นมันยังติดอยู่เลยอะแต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ Energy มันยังไม่เยอะว่ะต้องการความสดชื่นมากๆ ตื่นมาปุ๊บพร้อมรับวันใหม่นะครับต้องนี่เลย Versace Energy ตัวนี้เป็นตัวใหม่แต่ไม่ล่าสุดนะครับพอล่าสุดคืออะไรคือนาจิมสำหรับ Energy นะครับตอนแรกที่เปิดโน้ตมาคือตกใจมากมันรวมส้มรวมไลม์แบบหลายสายพันธุ์มากๆมาอยู่ในน้ำหอมตัวนี้เลมอนไลม์เกรปฟรุตส้มสีเลือดเบอร์กามอตแมนดารินคือพวกนี้มันเป็นตระกูลส้มหมดเลยเว้ยแล้วก็มารวมกันกลายเป็นตัวของ Versace Energy ซึ่งเขาจะเปิดมาด้วยความหอมของตัว citrus แล้วก็ aromatic นะครับก็จะให้ความรู้สึกแบบ spark สดชื่น fresh พร้อมรับวันใหม่คือปกติแล้วอะเวลาเราตื่นนอนใช่ไหมเราก็จะอุ้ย อ๋อเช้าแล้วเหรอแต่ตัวนี้ฉีดปุ๊บเช้าแล้วโว้ยเลยประมาณนั้นเลยอ่ะนี่คือ Versace Energy ในเรื่องความติดทนนะครับตัวนี้เราให้ติดทนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงพอส่วนตัวเคมีไม่ได้เข้ากับตัวของ Energy นะก็เลยให้ประมาณนี้แต่ความหอมในบรรดาทั้งสามตัวไม่แพ้กันเลยครับใครชอบรุ่นไหนใช้รุ่นไหนอยู่ก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ